ก่อนกดดูคลิปอย่าลืมกดติดตามแบบสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มินนะคะ สวัสดีเจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะน้องมินและรถมือสองคนเชียงใหม่เจ้าปิกมาแล้วนะคะ แต่ต้องบอกทุกคนก่อนว่าวันนี้เราจะเจอกันเป็นคลิปนะคะ เพราะว่าคลิปนี้น้องมินตั้งใจที่จะทำจริง ๆ แล้วอ่ะตั้งใจที่จะไลฟ์แต่ว่าตอนช่วงเวลาช่วงเตี้ยงมาตันสักกรรมเลยว่าเป็นอย่าง ในเมื่อวันนี้เราตั้งใจที่จะมาไลฟ์แล้วนะคะ ก็อาจเป็นคลิปแล้วก็ไลฟ์ก็ได้เนาะใครที่กำลังใครได้รถหรือว่าเข้ามาดูพอดีนะคะ ช่วงนี้ว่างกันว่างงานอยู่บ้านอยู่บ่ได้นะคะ วันนี้ดูไลฟ์นะคะ ก็อย่าลืมค่ะเข้ามาแชร์ก็ได้นะ แชร์เข้าไปใน Facebook ส่วนตัวนะคะเนาะเป็นแบบสาธารณะนะคะ และถ้าเกิดว่ามีเพื่อนมาซื้อรถกับมิ้นย้ำนะ ถ้ามีเพื่อนมาซื้อนะคะ แล้วบอกว่าปีที่แชร์พอดีเลย รับไปเลยค่ะ สองพัน บาทนะคะ ย้ำเนาะถ้าเกิดดูไลฟ์อยู่เข้ามาหันเข้าใจพอดีแชร์ไปได้เลยนะคะเนาะถ้าเกิดมีเพื่อนใน Facebook ของคุณมาซื้อรถกับน้องมิ้นรับไปเลย สองพัน บาทนะย้ำแชร์และอย่าลืมที่จะแคปมาบอกกับตัวกันกันก่อนนะเจ้าเนาะจะได้รู้ว่าอ๋อนี่ไงเพื่อนอีปี้นี่มาซื้อพอดีนะคะ เกิดบังเอิญเพื่อนเห็นแล้วเพื่อนอยากได้พอดีนะคะ เราจะทำไลฟ์นี้ให้ทุกคนแบบได้ช่วยกันนะเจ้าเนาะ จริงๆ อยู่บ้านก็มีรายได้บอกเลยว่างานนี้ไม่ต้องลงทะเบียนใดๆ แค่แชร์แชร์ไลฟ์ก็ได้เงินนะคะ ย้ำนะ อยู่ดูเฉยๆ เออไม่ได้อย่างสักอย่างเลย แต่ถ้าเกิดดูแล้วแชร์ อย่างน้อยถ้าเกิดบังเอิญมีเพื่อนอยากได้พอดี ไลฟ์นี้จะได้ตังค์ไปด้วยนะคะ สองพัน บาทเลยนะคะสำหรับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนมาซื้อพอดีนะ ย้ำนะคะ ดูแล้วอย่าดูเฉยๆดูแล้วอย่าลืมแชร์ให้ด้วยนะคะเนาะ เกิดเพื่อนใน Facebook มาซื้อแล้วคนที่มาซื้อบอกเลยนะ คนแชร์อยู่บ้านเฉยๆก็ได้สตางค์นะคะเนาะมาช่วยกันทำมาหากินดีกว่าค่ะช่วงนี้เนาะไม่ต้องไปลงทะเบียนอะไรก็อยู่บ้านดู Facebook Live ก็ได้เงินนะคะเนาะวันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าน้องมินเตรียมนะรถที่ต้องบอกเลยว่าเป็น แบรนด์ใหญ่อีกแบรนด์หนึ่งถ้าเอ่ยชื่อไปทุกคนต้องรู้จัก เพราะว่าแบรนด์นี้เนี่ยโอ้โหเขามีชื่อเสียงในเมืองไทยมาช้านานเลย แต่ว่าที่ชื่อเสียงที่ดังที่สุดสมัยก่อนเนี่ยนะเขาจะเป็นนิสสัน Big M อุ้ยตายละลืมไป <laughs> บอกชื่อแบรนด์ไปแล้วนิสสันนะคะนิสสันหรือว่านิสสัน Big M นะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าเอ่ยชื่อไปทุกคนจะอ๋อ ทันทีบอกว่าจะอยู่ในยุค Baby Boomer หรือว่ายุค เก้าสิบ นะคะอ่ายุค เก้าสิบ นี่คือยุคตัวเอง ยุค Baby Boomer คือรุ่นคุณพ่อคุณแม่แล้ว ยุค Gen X นะคะ ต้องเคยได้ยินนิสสัน Big M แต่ว่าทุกวันนี้ยังมีบางคนที่ยังใช้นิสสันรุ่นนี้อยู่นะคะ รู้ไหมมันเป็นรถที่ โอ้โห ทนมากๆ ทนทานยิ่งกว่าสีทนได้แหม มันทนขนาดนะเจ้าเนาะ วันนี้ค่ะมินได้รวบรวมนิสสันนะคะ ที่น้องมินมีนะ ต้องบอกเลยว่ารวบรวมมาแล้วก็ส่วนลดเนี่ยสูงสุดถึง หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะคะ ย้ำเลย หนึ่งแสนสามหมื่น บาท นี่คือส่วนลดที่คุณจะได้ไปกับรถนิสสันของน้องมีนนะคะ และอย่าลืมค่ะเข้ามาดูแล้วอย่าดูเฉยๆนะ แชร์ไลฟ์ไปได้ด้วยนะคะ เกิดมีบังเอิญเพื่อนใน Facebook แค่ได้พอดีนะเจ้าเอาไปเลยค่ะ คนแชร์ สองพัน บาทนะคะ อย่าลืมร่วมสนุกกันเนาะอยู่บ้านเฉยๆไปได้สตางค์แชร์ไลฟ์ก็ช่วยกันก็ยังดีนะเจ้าเนาะได้ตังค์ไปใช้ด้วยนะคะอ่ะ สำหรับวันนี้เตรียมมาทั้งหมดอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคันนะคะ จริงๆมีเจ็ดแต่ว่าไม่ได้จอดอยู่ที่นี่หนึ่งคันเนาะเพราะว่าจอดอยู่ตรงเต็นท์คุณอานะคะเนาะต้องบอกก่อนเรามันจะมีเครือข่าย เครือข่ายอ่ะโหขายรถมีเครือข่ายด้วยใช่นะคะ ก็เป็นเครือข่ายที่เป็นเต็นท์รถเหมือนกันนะเจ้าคือเต็นท์คุณอาอยู่ตังสันกูเล็กนะเจ้าเต็นท์ไอ้แดงเนาะ ท่อน้องมิ้นเนี่ยชื่อไอ้น้อยนะเจ้าอุ๊ยแต่ละรู้ชื่อพ่อห้ามรอนะคะ ย้ำนะคะ ไม่รอชื่อพ่อนะคะ โตแล้ว <laughs> จริงๆ ตอนละอ่อนนี่กันเราชื่อพ่อชื่อแม่นี่เป็นอะไรอย่างที่แบบฮิตฮอตมาก ซึ่งบางทีต้องบอกเลยว่าเป็นแบบ เด็กๆทุกคนต้องเคยโดนอะแล้วเวลาทุกครั้งที่ไปโรงเรียนแล้วสมุดพกเนี่ยจะปากกล้าให้เพื่อนเห็นเลยลักซ่อนไว้นะคะทำไม เพราะเพื่อนรอชื่อพ่อชื่อแม่นะคะ จริงๆนะ เป็นเด็กในยุค เก้าสิบ อย่างน้องมิ้นอะมาได้เลยนะ อย่าเอาสมุดพกตามเฮียจริงๆ เพื่อนจะเปิดหอเพื่อนไปพอเกตเขาเลย แต่เพื่อนจะดูอะไรคะ ดูชื่อพ่อชื่อแม่เราแล้วไปล้อชื่อพ่อชื่อแม่เรา จริงๆ แล้วตอนเด็กโกรธกันด้วย เออ ทุกคนโกรธนะสื่ออะอย่างอะสุเขาโกรธอะอย่างเนี่ยแต่คือพอโตมาแล้วก็ก็เป็นแบบเป็นเรื่องที่แบบมาเล่าสนุกสนุกเนาะจริง ๆ สมัยก่อนตอนเด็กๆอะมีเพื่อนคนหนึ่งป่อจื่อเบิ่มไม่รู้ว่าเพื่อนจะเข้ามาดูหรือเปล่านะ เออ จริง ๆ พ่อของเพื่อนชื่อเล่นชื่อเบิ้มจริง ๆ เพื่อนไม่ได้ชื่อเบิ้มเพื่อนชื่ออีกชื่อหนึ่งชื่อต่อ <laughs> เมาเพื่อนนะคะเผากันเลยทีเดียว แล้วทุกคนก็เรียกเพื่อนเนี่ยที่ชื่อต่อว่าเบิ้ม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 ตลอดเวลาแล้วมันจะมีวันหนึ่งที่พ่อเพื่อนมาดูกีฬาที่โรงเรียนพอดี ตลกมาก ทุกคนก็ฮ้องไอ้เบิ้มขอโทษนะคะคุณพ่อ ทุกคนเรียกชื่อพ่อเพื่อนว่าไอ แล้วตามด้วยชื่อเล่นของพ่อเพื่อน พ่อเพื่อนมาดูกีฬาอยู่พอดีนั่งอยู่ในสแตนด์ด้วยกันครับ <laughs> โอ้ยเพื่อนนี่แบบตายหน้าชากันหมดเลยนะคะมันเป็นเรื่องวัยเด็กที่สนุกสนาน แต่ว่าไม่ควรนะคะ พอโตแล้วเราก็ไปได้ล้อชื่อพ่อชื่อแม่กันละเนาะนะคะ จริงๆมันเป็นเรื่องเล่าสมัยก่อนที่แบบเป็นการล้อชื่อพ่อชื่อแม่กันนะคะอ่ะคิดว่าคนจะจะเข้ามาดูกันพอสมควรละเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะเนาะวันนี้เตรียมมาให้ทั้งหมด หก คันนะ ส่วนลดสูงสุดเนี่ยต้องบอกเลยว่าลดไปถึง หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะคะ แล้วบางคันบอกเลยว่าเงินยังเหลือนะสำหรับลูกค้าที่อยากได้เงินเหลือต้องบอกก่อน ลูกค้าถ้าอยากได้เงินเหลือต้องดูจากอะไรบ้างนะคะหนึ่ง ลูกค้าต้องมีรายรับหรือว่ารายได้ของตัวเองนะคะ ตามหนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สอง เท่าของค่างวดนะคะเนาะแล้วก็ดูก่อน ถ้าสมมุติว่าค่างวด สี่พัน เงินเดือนสักอ่า เก้าพัน หรือ หมื่นสองพัน นี่ก็สามารถซื้อได้ละเนาะแต่ว่าอันนี้ต้องดูก่อนว่าลูกค้าต้องบัตรติดเครดิตบูโรนะคะย้ำเนาะมันต้องดูในเครดิตของลูกค้าและดูภาระที่มีอยู่ด้วย ซึ่งอันนี้มันจะต้องดูรายละเอียด detail เป็นรายบุคคลไป ซึ่งแต่ละคนไม่เท่ากันสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับมิ้นก่อนได้ที่ไลน์ด้านล่างนะคะเนาะวันนี้นะนิสสันลดกันแบบถล่มทลายมากนะเดี๋ยวจะพาไปดูรุ่นเล็กก่อนนะคะ เริ่มต้นจากตัวเล็กนะจนไปถึงตัวใหญ่ที่สุดนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวเล็กพร้อมๆกันเลยอยู่ทางด้านนู้นนะคะนิสสันมาร์ชไปข้างหน้าดีกว่าเออนิสสันมาร์ชค่ะคันแรกนะคะตัวนี้นะคะนิสสันมาร์ช หนึ่งจุดสอง อี ตัวนี้เป็น Eco Car นะคะ ราคาเดิมนะอยู่ที่ หนึ่งเก้าเก้า แต่เราลดแล้วเหลือ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะคะเนาะอันนี้เนาะตัวนี้ค่ะสามารถจัดแบบเงินเหลือได้ถึง สี่หมื่นแปดพัน บาท อันนี้คือเงินเหลือนะคะเนาะเผื่อแบบจะกู้เผื่อแล้วก็อยากได้เงินเหลือกลับบ้านไปนะคะเนาะย้ำนะตัวนี้ต้องลูกค้าเครดิตดีนิดนึงนะคะเนาะเงินเหลือ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามาเอาสตังค์เหลือจะเอาหมอกใจนะคะ จัดได้เลยค่ะฟรีดาวน์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท ผ่อนเดือนละ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บาทที่ แปดสิบสี่ งวดนะคะ เอาใหม่นะ หนึ่งเก้าสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ คือราคาค่าตัวนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท ผ่อนเดือนละ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะคะ ตัวนี้เป็น Eco Car Gear Auto เนาะ ข้างในเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่สร้างรายได้ให้นิสสันมหาศาลนะตัวนี้นะ มันจะมีอยู่ สองตัวก็คือนิสสันมาร์ชแล้วก็นิสสันอาร์เมร่านะคะ วันนี้ข้างในจะเป็นเบาะผ้าส่องจากข้างหน้าก็ได้นะ นี่นะคะ เราโดนฝนตกใส่ นะ นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้า ถ้าเกิดว่าใครเคยดูไลฟ์ก่อนหน้าเนี่ยมิ้นจะทำ เป็นแบบละเอียดไปแล้วนะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือเล็กกระทัดรัดค่ะ ขับง่ายประหยัด Eco Car เนี่ยต้องบอกเลย รถรุ่นไหนที่เขาบอกว่า Eco Car รถตัวนั้นจะต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐานอยู่ สาม อย่างก็คือ หนึ่ง มีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่มากกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ แล้วก็ สอง ก็คืออัตราการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้มาตรฐานยูโรโฟร์นะ อันนี้เป็น สองพันสิบสอง นะคะเนาะ มาตรฐานยูโรโฟร์ก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ไม่เกินกี่มิลลิกรัมที่เขากำหนดมาในมาตรฐานนั้น แต่เดี๋ยวนี้เขาไปยูโรซิกกันแล้ว แต่ถ้าถามว่ายูโรโฟร์ก็ดีไหม ก็ดีนะคะเนาะ ก็ถือว่าช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมนะ อีกคันหนึ่ง นิสสันอเมร่านะคะเนาะ อยู่ทางด้านนี้ เขามีดีเรื่องความกว้างขวาง โอ อาร์ ของห้องโดยสารนะคะเนาะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ากว้างนะคะ นี่ รวมๆทั่วไปค่อนข้างกว้าง แต่ว่าเครื่องยนต์แค่ หนึ่งพ พันสองร้อย ซีซี นะคะ ราคาประหยัดและกว้างขวางกว่าใครก็จะต้องเป็นนิสสันอเมร่านี่แหละเนาะ ตัวนี้นะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะคะ ตัวนี้สามารถจัดแบบเงินเหลือได้สูงสุดถึง หกหมื่นแปดพัน บาท แต่ย้ำนะคะ มันขึ้นกับเครดิตของลูกค้า นิสสันอเมร่าคันนี้บอกเลยว่าไมล์น้อยมาก จุดขายของเขาคือมาอยู่ที่แค่ สองพัน นะ นี่แล้วก็ตัวนี้นะคะ ข้างโดยรวมข้างใน นี่นะ ข้างในเนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะใหม่มาก แล้วก็นี่ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ สองพันห้าร้อยสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ นี่เห็นไหม อันนี้คือเรายังไม่ได้สตาร์ทนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาตัวนะเจ้า คือประหยัดแล้วประหยัดอีกอะจะประหยัดไปไหนแล้วได้รถที่ค่อนข้างจะใหม่อีก นี่นะ นี่ยังไม่ได้แกะเลยจ้า นะคะ นี่ เนาะ นี่นะตัวนี้นะ บอกเลยว่าใหม่มากๆนะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังด้วย แล้วก็ดูโดยรวมๆสภาพรอบๆคัน ก่อนไปดูด้านหลังให้เปิดให้ดูนิดนิดนึง ใหม่ขนาดที่ว่า นี่นะ ใหม่มากจริงๆ รอยอาร์คโรงงานเนี่ยดูสิ เห็นไหม ทุกจุดนี้ยังอยู่เหมือนเดิมดูดิ นี่นะคะ รอยแต้มจากโรงงานมาเนี่ย ทุกอย่างนี้ค่อนข้างที่จะใหม่มาก ต้องบอกเลยคันนี้เจ้าของเดิมขายเพราะผ่อนไม่ไหวนะคะ มาดูข้างหลังกันนิดนึง ข้างหลังมีอย่างห้องหาน้องมิ้นอ่าเปิดดูข้างหลัง ข้างหลังเราต่ำมาก่อนนะ เรามาดูรอยอาร์คจากโรงงานด้านหลังเผื่อทุกค้าไปดูที่อื่นแล้วอยากจะดูว่าสภาพรถมันเหมือนกันก็เพื่อดูโดยรวมนี้นะเจ้า ฝากระโปรงท้ายเนาะ รอยอาร์คจากโรงงานนะคะเนาะ แล้วก็ด้านหลังด้านล่างนี่ข้างหลังนะคะนี่ เห็นไหม เดิมทั้งคันเลย ถ้ารถเกินโดนต่ำก้นมาหรือเข้าที่คาซีนะคะ รอยแบบนี้จะไม่มี มันจะเบี้ยวพ่อง ต้องผ่อดีๆนะเจ้าเนาะอ่านี่คือข้างหลังเนาะ ตรงกลางรถเราดูข้างหน้าดีกว่า ในสภาพห้องเครื่องเป็นจะได้พ่องนะเจ้า การนี้ห้องเครื่องเป็นในห้องหาน้องมิ้น โอเคก่อเนาะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ บอกเลยคันนี้ เป็นอีโคคาร์ที่กว้างขวางมากๆ เคยมีคุณยายคนนึงมาซื้อน้องมิ้นไปนะรุ่นเนี้ย น้องมิ้นจำได้ ก่อรถนิสสันตัวนี้เหมือนกัน ยายลูกฮอดมานะคะ เนี่ย สภาพประมาณนี้เลยนี่ โอ้โห ห้องเครื่องนะ ดูดิ คันหน้านะคะ โดยรวมๆทั่วไปข้างในนะคะ เบ้าต่างๆนะ รอยอาร์คโรงงานทุกจุดยังอยู่ ดูแผ่นเพจดิ แผ่นเพจนี่คือใหม่กริบมากนะคะ คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าลูกค้าเหมือนได้รถใหม่ไปใช้เลยนะคะ นี่เห็นไหม ขอบดูขอบรอยอาร์คโรงงานทุกอย่าง น็อตไม่ขยับของจริงนะคะ อันนี้เนาะ อยากได้อะอีโคคาร์สักคันหนึ่งกับน้องมิ้น ตัวนี้ถูกกว่ารถใหม่ถึง สองแสน กว่าบาท เหมือนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในราคาที่ถูกกว่า และตัวนี้เนี่ยสามารถจัดได้เงินเหลือโตยเหลือสูงสุดถึง หกหมื่นแปดพัน บาท แต่ต้องย้ำก่อนว่าแล้วแต่เครดิตลูกค้าอีกทีนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะไม่จัดเงินเหลือ ค่างวดคันนี้จะผ่อนเดือนละแค่ สี่พันเจ็ดร้อย แปดสิบสี่ บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องมีอะไรก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลย ขอแค่ลูกค้าไม่ติดเครดิตบูโรนะสำหรับคันนี้นะคะ คันที่สองนะ จบไปละสำหรับ Eco Car นะ ตัวเลขน่ารักแล้วก็ประหยัดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปพอรถที่ขยับไซส์ขึ้นมาใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะ ใหญ่แบบอ่ะอีกสองนิดละกัน เพราะว่านิดนึงนี่คือมันแค่ city car แต่ขยับขึ้นมาอีกไซส์นี้คือเป็นรถเก๋งขนาดกลางนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างๆพร้อมๆกันนู่นๆๆนิสสันเซลฟี่นะคะ นี่นิสสันเซลฟี่นะ ตอนนี้ก็ลดราคาลงมาแล้วนะคะ ตัวสีดำนี้ก่อนนี่ ตัวนี้นะคะ อ่า ตัวนี้ลดราคาเหลือเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เนาะ ลดราคาลงมาจาก สามห้า เออไม่ใช่ เออถูกสิ ลดราคาจาก สามเก้าเก้า เหลือ สามสามเก้า เออ เนาะ เพราะราคาให้เราขาย สามเก้าเก้า ตอนนี้ลดลงมาเหลือ สามสามเก้า นะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยสามารถจัดเงินเหลือได้ถึง หกหมื่น บาทนะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะ อยากจะแบบไม่จัดเงินเหลือ เอาแบบเอาไว้ใช้พอดีพอดีนะคะ คันนี้ค่างวดจะผ่อนอยู่เดือนละ หกพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทนะคะเนาะ ราคาจะอยู่ที่ สามเก้าเก้า นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี ห้าห้า เนาะค่ะเนาะ อ่า อเมล่าเมื่อกี้ปีหกเลยนะ เออ ปีห้า ปีห้าแปดเนาะ เอ้ยไม่ใช่ หก หก สองพันสิบแปด ไม่ สองพันสิบแปด หกศูนย์ เออ หกศูนย์ นะ ปีนี้มันอะไรอ่ะ สองศูนย์ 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 โอ้ สองศูนย์ อ่ะ ลบสองปีก่อน เราจะไม่สับสนเรื่อง <laughs> ปีไทยกับปีฝรั่งนะคะ อเมล่าเมื่อกี้ ปี สองพันสิบแปด นะ ตอนนี้ปี ยี่สิบ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่ะ สองปีนะคะเนาะ วิ่งปีละพันน้อยมากๆเลย แล้วส่วนคันนี้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไปละ <laughs> ไปละนะ <laughs> จำปีบาได้สันลวดนะคะ ตัวนี้รถปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะ เบนซินต้องบอกเลยว่า นิสสันเซลฟี่เขาขึ้นชื่อเรื่องของการประหยัดน้ำมัน ตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ ส่วนด้านหลังตรงนี้เครื่องยนต์เพียง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะ ตัวนี้นะ ลดราคาเหลือเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ผ่อนเดือนละ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะ ห้าเก้าหนึ่งห้า ตัวนี้นะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี รถปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ปีอ่อนกว่าสีดำเมื่อกี้ไป หนึ่ง ปีนะคะ โดยรวมทั่วไปเครื่องยนต์คันนี้ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ราคาอยู่ที่ สาม สอง เก้า นะคะ เหมือนหวยเลยจุดเนี้ย เหมือนหวยเลยนะ ผ่อนเดือนละ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถเก๋งขนาดกลางนะ น้องมินก็แนะนำสองคันนี้ ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึงประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ถ้าเทียบกับรถสเปคเดียวกันของค่ายอื่นนะ ย้ำเลยค่ายอื่นเนี่ยก็จะเป็นแบบค่ายที่เป็นผู้นำทางเขาเรียกว่ารถมือสองเนาะก็จะเป็นพวก Honda หรือหรือว่า Toyota นะคะ ตัวนี้บอกเลยถ้าเอาเรื่องการประหยัดน้ำมันไปแข่งกันชนะทุกตัวนะคะเนาะไม่เชื่อลองไปถามเพื่อนที่เคยใช้ได้นะคะเนาะเวลาที่อยากจะถามว่าใช้อะไรเป็นยังไงเนี่ยให้ไปถามเพื่อนที่เขาเคยใช้นะ ไม่ใช่ว่าถามเพื่อนที่ไม่เคยใช้ เพราะบางทีอ่ะเราต้องเราต้องดูก่อนว่าไหนคือความจริงอันไหนคือความคิดเห็นนะคะ ลองไปถามดูดีๆถามเพื่อนเนี่ยต้องดูด้วยเพื่อนใช้รุ่นนี้อยู่โอเคฉันถามประหยัดจริงไหมนะคะ เพราะจากที่เราไปถามสอบถามเพื่อนมาหลายๆคน รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันจริงๆนะอ่ะต่อไปนะคะ เราจะไปดูนิสสันเทียนานะคะ อยู่ด้านหลังนี่นิสสันเทียนาคันนี้นะคะเนาะนี่ต้องบอกเลยว่า ลดราคาลงมานะคะเนาะตัวนี้เนี่ยแสนสามนี่ลดสูงสุดเลยนะคะ จาก ห้าหนึ่งเก้า เหลือเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้สามารถแบบจัดเงินเหลือได้นะถึง ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ตัวนี้นะคะจัดเงินเหลือได้สูงสุดถึง ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ โดยรวมทั่วไปข้างในบนหลังคาเนี่ยมีซันรูฟด้วยนะ ถ้าบอก เลยว่าตัวนี้เนี่ยถ้าไปเทียบกับตัวอื่นเนาะก็จะต้องเทียบกับ เอ่อ Honda Accord Toyota Camry นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี ห้าสอง ค่ะเนาะ นะสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะคะ ตัวนี้ สองพันห้าร้อย ซีซีเกียร์ออโต้นะคะ อยากได้เก๋งใหญ่สักคันนึงเอาไว้ใช้นะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยก็ตอบโจทย์อยู่ ด้านหลังจะมีช่องที่แบบว่า เปิดทะลุเอาของเก็บได้ มีม่านบังแดดนะคะเนาะ อยากดูรีวิวเพิ่มเติมที่เป็นรีวิวละเอียดมิ้นเคยทำไว้ให้แยกเป็นคันแล้วนะคะ นี่ข้างในเป็นเบาะหนังค่อนข้างที่จะกว้างขวาง ออปชันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ใครที่ชอบนิสสันหรือว่าเป็นสาวกนิสสันอยู่แล้ว แนะนำเลยคันนี้นี่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ เพราะว่าราคาเท่าพวกแบบ city car คันเล็กๆ แต่ว่าแบบได้รถสเปคที่ใหญ่ขึ้นนะคะ อยากได้คันไหนก็สามารถไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับมิ้นได้เลยเนาะไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะคะ S I K H O N C M นะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าไลน์หน้าตาเป็นยังไงนะคะ นี่ เดี๋ยวเนาะ นี่ไลน์หน้าตาเป็นแบบนี้ แอดไลน์เข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่ทุกคนก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับมิ้นโดยกดแป้นพิมพ์ตรงนี้นะ พิมพ์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย หรือว่าอยากจะดูรถคันอื่นนะทำยังไงดี นี่ค่ะ คลิกที่เมนูนะ เลือกดูรถเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์นะคะ หรือดูรีวิวรถคันอื่นได้จาก YouTube นะคะ นี่ หรือว่าจะดูผ่าน Facebook Live ก็ที่เราดูอยู่ในช่องทางนี้แหละ ทั้ง Facebook Live แล้วก็ทั้ง YouTube นะคะ อย่าลืม ดูแล้วอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนด้วยนะ เพราะวันนี้ถ้าเกิดว่าแชร์แล้วเพื่อนมาซื้อเพื่อนจากใน Facebook ของลูกค้านะคะ หรือว่าแฟนเพจที่ดูอยู่ เพื่อนมาซื้อก็รับไปเลย สองพัน บาทนะคะ อย่าลืมแชร์เป็นสาธารณะ แล้วก็แคปส่งมาด้วยเนาะจะได้รู้ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนเข้ามาจริง ๆนะคะ เพื่อนจากใน Facebook มาพอดีเลยนะ อยากได้แล้วเห็นเพื่อนแชร์นะคะ เข้ามาบอกเลยค่ะ คนแชร์รับไปเลยนะคะ สองร้อย อยู่บ้านเฉยๆ ดูไลฟ์สดก็ได้ตังค์นะคะ อย่าลืมนะ ดูแล้วแชร์ด้วยนะคะเนาะรถมือสองที่รู้ที่มาที่ไปก็ต้องรถมือสองคนเชียงใหม่แล้วก็ไม่มีชนหนักทุกคันย้ำเลย ไม่มีชนหนักนะคะ ทุกคันเนี่ยเราคัดรถเข้ามานะ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม อยากจะรู้ว่าคันไหนเป็นอะไรยังไงนะคะ แต่ไม่มีเวลามา มายังมาอยากมาเตื้อน้องมิ้นก็กลัวอยู่โควิด สิบเก้า มาเป็นอย่างนะเจ้ามันต้องมาเตื้อนะ กดมาดูในไลน์ก่อนได้เลย นี่ คลิกมาได้เลยค่ะ โอ้โห เตรียมมาให้หมดแล้วนะ นี่นะ คลิกมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับมิ้นทางช่องทางนี้ได้เลย บอกเลยว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ย้ำว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย อยากได้คันไหนสอบถามมาได้เลยนะ และอย่าลืมดูไลฟ์อย่าลืมแชร์นะคะ ช่วยกันแชร์ค่ะ ถ้าเกิดว่าแบบ มีเพื่อนมาซื้อย้ำทุกครั้งเลยนะ ถ้ามีเพื่อนมาซื้อแล้วบอกว่าแชร์คนนี้แชร์มาพอดีเลยแล้วปีหัน โอ้ปี้ก็เลยเข้ามาซื้อคนแชร์รับไปเลยนะคะ สองพัน บาท อยู่บ้านบ่ได้ดูไลฟ์ก็ได้สตางค์นะจ๊ะเนาะช่วยกันทำมาหากินนะคะ ช่วงนี้เนาะก็ถือว่าเราได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะเนาะบอกเลยถ้าเกิดแชร์ให้เพื่อนไม่ต้องกลัวมันจะผิดหวัง เพราะว่าเราเนี่ยรับประกันให้ทุกคันนะคะ คัดมาอย่างดี รถไม่มีชนหนัก รถชนหนักเนี่ยเราไม่ได้ซื้อเข้ามานะคะเนาะ อยากได้รถมือสองไว้ใช้สักคันราคาประหยัดรถสภาพดีๆ ก็แวะมาดูก่อนได้ที่รถมือสองคนเชียงใหม่ค่ะเนาะวันนี้นะอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ที่ทุกคนอาจจะพิมพ์เข้ามานะคะ เพราะว่าเป็นคลิปนะบอกก่อนอยากให้มันชัด แต่เดี๋ยวจะมาแบบ ตอบทุกคนนะคะ ผ่านไปกันจะนั่งดูแล้วก็ช่วยตอบตอบตอบนะคะภายหลังได้เนาะมาดูย้อนหลังนะคะ ก็สามารถพิมพ์มาทักทายกันได้หรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแอดไลน์หามินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนสำหรับทุกการติดตามจักๆนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า ถ้าดูแล้วรู้สึกว่าชอบก็อย่าลืมกดติดตามแบบสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ